ว่า เขารู้ว่าคือกรณีนี้ถ้าใบเหลืองเนี่ย การุณเขามีสิทธิ์ที่จะลงเลือกตั้งอีก
ค่ะ
คือถ้าการุณลงเขาก็สู้ไม่ได้
อืม
เขาสู้ไม่ได้จริงๆนะครับว่ากันแฟร์ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาออกจากเกมเนี่ย
ใบแดงเท่านั้น
ใบแดงเท่านั้นแต่ว่ามันไม่มีเหตุ
อืม
คือถ้าเอ่ยด้วยถ้อยคำแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งคำว่าหมิ่นประมาทยังไม่เข้าเลยในความเห็นผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมบอกว่าคนแบบการุณแบบพวกเราจะถูกล็อกเป้า เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่เขาจ้องที่จะต้องจัดการ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในระยะเวลาเนี่ยปกติจากกกตเนี่ย นะครับกกตต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง
ค่ะ
ทันทีที่ศาลฎีกาประทับรับฟ้องเนี่ย นะครับการุณเขาต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็รอการพิจารณา
ค่ะ
ซึ่งปกติก็จะใช้เวลาคาดการณ์ว่าโดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยประมาณ4 เดือน
ค่ะ
นะครับและจึงจะมีคำวินิจฉัย
อืม
และผมเชื่อว่าในชั้นศาลฎีกา4 เดือนนั้น การุณจะได้ใช้สิทธินะครับฐานะพลเมืองไทยเนี่ยนะครับเอาความจริงไปสู้กัน
ค่ะ อืม
และคิดว่าก็น่าจะหลุดรอดนะครับตรงนี้ยังไม่จบฮะ
ค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทีนี้ถ้ามองในกรณีที่ก่อนหน้านี้กกต.ก็ได้มีการแจกใบแดงใบเหลืองให้ประชาธิปัตย์ก่อนหน้าเหมือนกันมาครั้งนี้มาให้ใบแดงกับพรรคเพื่อไทยก็ดูเหมือนจะไม่น่าเกลียดมั้ง
คือกรณีใบเหลืองประชาธิปัตย์เป็นเรื่องการซื้อเสียง
ค่ะ
เรื่องการทุจริตการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับเหมือนกับกรณีที่ไปซื้อเสียงเมื่อก่อนแหละซื้อเสียง 1.3 ล้าน
ค่ะ
นะครับที่เพชรบูรณ์ใบเหลือง
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่า 1.3 ล้าน ใบเหลือง
อืม
นะครับ10,000ยุบพรรค
ค่ะ
ใบแดง
ค่ะ
นะครับก็คือมันหามาตรฐานไม่ได้ คือไม่รู้จะอธิบายยังไง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวัดณขนาดนี้เนี่ยนะครับก็เลยบอกว่า คือคุณจะแจกใบแดงใบเหลืองเนี่ยผมไม่เคยสาใจว่าคนไหนโดนใบแดงโดนใบเหลือง
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าให้มันสมแก่เหตุแก่ผลเถอะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันไม่มีเหตุไม่มีผล
ค่ะ
คือถ้าถ้อยคำแบบนี้แล้วจนโดนใบแดงเนี่ยมีอันพ้นจากการเป็นผู้แทน สมมุติว่านะครับยืนตามกันมาเนี่ยนะ การุณต้องไปชดใช้ค่าเลือกตั้งด้วยไอ้ที่พูดพรรคการเมืองเก่าแก่
อืม
แต่แบบต่อไปเนี่ย ถ้าเห็นหน้าไอ้พวกนี้บอกไอ้หน้าเก่าแก่
ค่ะ
ก็แปลว่าต้องว่าพรรคประชาธิปัตย์ มันกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คำว่าเก่าแก่เก่าแก่ได้ไง
อืม อ๋อ
มันต้องไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์ก่อนว่าถ้าคำว่าพรรคเก่าแก่
ค่ะ
คือว่าเป็นข้าพเจ้า
<laughs> ก็ว่ากันไปนู่นนะคะทีนี้ในกรณีที่คุณจตุพรบอกว่าการลงเสียงในวันนั้นมีกกต.แค่4คนจะสอบ
วันนี้คือวันนี้
ค่ะจะสอบถามกรณีของคุณอภิชาติสามารถที่จะแสดงเสียงใช้สิทธิ์เสียงของตัวเองได้ถึง2ครั้งเลยเหรอคะ
คือผมก็กำลังสงสัยเหมือนกันนะครับให้ ผู้คนที่เป็นนักกฎหมายเขาไปศึกษาเหมือนกัน
ค่ะ
คือปกติแล้วคนเวลาเป็นประธาน
ค่ะ
เหมือนประธานสภาเนี่ย
ค่ะ
นั่งประชุม เขาชดจะงดออกเสียงนะโดยประธาน
อ่า
นะครับเช่น ออกเสียงมาเอาสมมติเอา2-2นี่แหละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าประธานเขาไม่ได้ออก เขาไม่ได้ออกในรอบแรก
ค่ะ
นะครับคนเป็นประธานเนี่ยเขาจะนั่งไว้ และพอหลังพอเสียง2-2เนี่ยเขาจึงชี้ นะครับเขาจึงให้ประธานใช้สิทธิ์อีกครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
คือชี้ว่าเอาฝ่ายไหน
อืม
นะครับแต่กรณีนี้เนี่ยอภิชาติสุขานนท์ใช้สิทธิ์รอบแรก
รอบแรกไปแล้วแล้วก็เสมอค่ะ
จบรอบแรกไปแล้ว ซึ่งมันผิดหลักคือหลักในการประชุมนี่หลักง่ายๆเลย
ค่ะ
นะครับปกติที่เขาปฏิบัติกันนะ แต่ว่าประเพณีกกต.ผมไม่ทราบ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราก็สงสัยเหมือนกันว่าหลักการใช้สิทธิสองครั้งเนี่ยปกติทุกที่ประชุมเนี่ย กรรมการจะนั่งประธานจะนั่งนิ่ง
ค่ะ
เราลองดูนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่เคยโหวต
ค่ะ
จะแสดงความเห็นไม่ได้ต้องงดออกเสียง
อืม
นะครับยกเว้นว่ากรณีเท่ากันเขาจึงใช้สิทธิชี้
อืมทีนี้ในกรณีนี้ถ้าจะอ้างว่าใช้สิทธิ์แทนคุณสมชายที่ไม่ได้มา
นะครับ คุณสมชัย
คุณสมชัยได้ไหมคะ
ไม่ได้คือสิทธิ์ใครสิทธิ์มัน
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าจะไปรู้ได้ไงคุณสมชัยก็จะคิดยังไง
ค่ะ
นะครับคุณสมชัยติดภารกิจไปต่างประเทศ ซึ่งความจริงกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับควรที่จะรอกันพอสมควรนะ
อืม
ครับเพราะว่าเป็นเรื่องความเป็นความตายของชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เรื่องที่ง่ายเลยกับถ้อยคำขนาดนี้
ค่ะ
คือถ้ามันมีหลักฐานว่าการุณไปทำความผิดมหันต์นี่ก็พอว่ากันนะแต่พอดูแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็คุยก็เห็นใจกันอยู่ว่า คือมันไม่มีอะไรจริงๆผมเองก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเพิ่งดูตามข่าวแต่ฟังการุณไปปราศัยอะไรก็มีถ้อยคำประมาณนี้
ค่ะ
คือถ้ามีถ้อยคำประมาณนี้เนี่ยนะครับมันไม่ควรที่จะแดงอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า คือไอ้วิธีคิดของกกต.เนี่ย
ค่ะ
คือเวลานี้มันเลยกลายเป็นว่าประชาชนเนี่ย นะครับที่เขามีความรู้สึกนะครับถึงกลไกอำนาจพิเศษ
ค่ะ
ที่คณะรัฐประหารวางเอาไว้เนี่ย
อืม
มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกับกระบวนการประชาธิปไตยจริงๆและกกต.เองก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าคำวินิจฉัยเนี่ยคือถ้าคุณวินิจฉัยอย่างเป็นธรรม กับทุกๆฝ่ายอย่างเสมอภาคกันมา
ค่ะ
อย่างที่ผมเล่าว่ากรณีของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเป็นอีกอย่าง นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของในซีกพวกเราก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำคละกันไปคละกันมา
อืม
นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็เจตนาชี้ให้เห็นว่า ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้ยาเบาๆนะครับมีทางดิ้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราเล่นยา
ขนาดหนักเลย
แรง ก็เหมือนกรุงเทพเนี่ยทุจริตการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทุจริตการเลือกตั้งนี่ให้ใบเหลือง นะครับปราศัยนี่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครด้วยซ้ำเนี่ยให้ใบแดง
ค่ะ ค่ะ
ให้ใบแดงนี่เขี่ยวจากสนามเลย
อืม
ลงแข่งขันไม่ได้แต่ใบเหลืองนี่ลงเลือกตั้งได้ต่อ
ค่ะ อื
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
การเจตนาเรื่องนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความอคติ
ค่ะ
ทำไมสองคนนี้เขาเห็นว่าเป็นใบขาวหรือไม่ได้เห็นเป็นใบเหลือง
อืม
นะครับแต่ว่าอีกสองคนหนึ่งเห็นเป็นใบแดง
ค่ะ
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าแบบนี้เนี่ยก็ไปใช้สิทธิ์ซ้ำ
ค่ะ
ซึ่งไม่ควรอย่างนี้
ค่ะ
คือคนเป็นกกต.เนี่ยมันต้องมีจิตใจเป็นธรรมมากที่สุด
ค่ะถ้าจะมองถึงประเด็นเรื่องเงื่อนของเวลาที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการลงมติกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอในเรื่องข้อกล่าวหาที่บอกว่ามีการโฆษณาใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จของคุณการุณถึงขั้นรอกกต.อีกท่านหนึ่งไม่ได้
คือผมเชื่อว่า คือณขณะนี้เนี่ยคือกับฝ่ายเราเนี่ย
ค่ะ
มันอะไรก็เกิดขึ้นก็ได้
ค่ะ
เหมือนกรณีเนี่ยนะครับจะประกาศรับรองผมเนี่ย
ค่ะ
ประกาศคนที่500คนสุดท้ายเลย
ค่ะ
เพราะติดอยู่ในคุก
อืม
ไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณาก่อนเก็บไว้รายสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือรายที่500ก็คือว่าหลังจากเลือกตั้ง ยังจะต้องติดคุกต่อไปอีกเดือนนึง
ค่ะ
นะครับแต่เวลาจะแขวนเนี่ย นะครับมีเรื่องร้องเรียนไป 2,000 เรื่อง
อืม
นะครับจากผู้แทน500คนแต่หยิบเรื่องผมไปเรื่องแรก
ค่ะ อืม
นะครับเวลารับรองรายสุดท้ายแต่เวลาแขวนหยิบไปช็อป
ค่ะ
เหมือนกับคนไปช็อปเขาเรียกว่าไปช็อปเป็นรายแรกมา
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่า จะเอากันอย่างเงี้ย นะครับเวลาจะรับรองคุณอยู่ในคุกเนี่ยเก็บคุณไว้สุดท้ายคุณจะได้ติดคุกนานที่สุด
อืมค่ะ
แต่ออกมาข้างนอกทำหน้าที่ผู้แทนคุณต้องทำได้น้อยมากที่สุดนะครับเราก็แขวนเลยเพราะฉะนั้นมันอธิบายเรื่อง
ค่ะ
ทั้งความรู้สึกความเป็นมนุษย์กับคนกลุ่มนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่ากกต.หลายคนในที่นี้ นะครับก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่แต่ว่าสิ่งที่เราสะท้อนให้เห็นหน้าวันนี้นั้นความอคติความจริงคุณอภิชาติเนี่ยนั่งเป็นกกต.ต่อไปไม่ได้นะ
ค่ะ
คือกรณีไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็มีความปฏิกิริยาความเป็นอคติ
ค่ะ
นะครับทำหน้ามึนงุนงงสงสัย
ค่ะ
นะครับทำแบบไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยแต่ว่าร้ายเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่า กรณีของการุณนั้นเนี่ยมันทำให้ทบทวนว่าเราต้องรื้อเหมือนกันว่าและกรณีสุเทพเทือกสุบรรณสุเทพเทือกสุบรรณปราศัยหนักมากในช่วงของการเลือกตั้งในการยัดเยียดใส่ร้ายผู้คนเท่ามาตรฐานกรณีของการุณนั้นผมว่าสุเทพเทือกสุบรรณไม่รอด
ค่ะ อืม
นะครับผมเองก็รอดเพราะว่าไม่ได้ปราศัยกับเขา
ค่ะ
ก็ถูกขังอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยมันชี้ให้ชัดว่ากกต.นี้ก็ยังเป็นนกลไกที่ยังเป็นปัญหา
ค่ะ อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้ารัฐธรรมนูญแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับวันนี้มันสะท้อนชัดเจนว่า
ค่ะ
แต่ละคนมันมีตัวตนเช่นไร ทุกคนมีความคาดหวังว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมาทำหน้าที่แทนสมัยก่อน
ค่ะ
ตอนร่างรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย คนที่ดูแลการเลือกตั้งคือกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ซึ่งใครเป็นรัฐบาลรักษาการ นะครับก็จะเอาเปรียบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจัด องค์กรเลือกตั้งที่เป็นกลางเข้ามา
องค์กรอิสระ ค่ะ
คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง แต่ว่าคนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผลผลิตของคณะรัฐประหาร
อืม
นะครับเหลืออายุอีกประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวาระเขา7 ปี
ค่ะ
นี่เป็นมา5 ปีเศษๆแล้วแต่เราก็มีความคาดหวังกันว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคือการอำนวยความยุติธรรม
อืม
การที่มีองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นกลาง
ค่ะ
มาดูแลการเลือกตั้งแม้ทุจริตการเลือกตั้งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนในองค์กรนี้นะครับจะต้องไม่มีโมหคติ
ค่ะ
นะครับกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม
หรือคนใดคนหนึ่งแต่ว่ากรณีของกกต.ชุดนี้ได้สำแดงอย่างชัดเจน
ค่ะ
โดยเฉพาะคนเป็นประธานผมไม่ได้หมิ่นประมาทอะไร
ค่ะ
นะครับกกต.เองก็ไปไม่รู้ว่าจะเพิกถอนอะไรผมอีก ไม่เหลืออะไรให้ถอนแล้ว
ค่ะ ไม่เหลืออะไรถอนแล้ว
นะครับเพียงแต่บอกว่า ไอ้วิธีการนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่เลย
ค่ะ
นะครับและที่ยิ่งคุณอภิชาตินะครับใช้สิทธิสองครั้งเนี่ยกรณีของการุณโหสกุล
อืม
ผมว่ายิ่งไม่สมควร
ค่ะ
วันนี้ถ้าอภิชาติสุขาคานนท์เนี่ยนะครับมีความเป็นมนุษย์ตามปกติเนี่ยจะต้องรอสมชาย
อืม
นะครับว่ากกต.อีกคนหนึ่งเขาขานเพราะฉะนั้นจะต้องฟังดูว่า
ค่ะ
นะครับอีกคนหนึ่งเขาคิดอย่างไร
อืม
แต่ความที่จิตใจ ที่ไม่ปกติ
ค่ะ
นะครับผมไม่อยากบอกว่าเป็นอคติเนี่ยแต่ว่า จึงลงดาบเลย
อืม
นะครับเหมือนลูกบอลเข้าเท้า
ค่ะ
จัดการเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่ควรจะมีสภาพการอย่างนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าพอไปตัดสินใครโดนใบแดง
ค่ะ
และจะเกิดความสะใจ อะไรกับตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณี2-2เนี่ยนะครับซึ่งตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนการประชุมไปก่อนได้
ค่ะ
นะครับรอคุณสมชัยดีกว่า
ค่ะ
นะครับสมชัยมายังไงก็จะว่ากันอย่างนั้น
อืม
ก็ยังดูงดงามว่าก็ยังเป็นผู้ใหญ่ที่ยังมีจิตใจเป็นธรรมไม่มีอคติอยู่แต่ว่าวันนี้ชัดเจนว่าอภิชาติสุขาคานนท์
ค่ะ อืม
ก็ยังเป็นอภิชาติสุขาคานนท์
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องที่ต้องพิจารณาเยอะเลยต้องรีบไกล่เกลี่ยในเรื่องของคุณจะ
ก็ พักเรื่องนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
คือหลักการเนี่ยนะครับคือคณะกรรมการที่เขาคือเขามีขั้นมีตอนหมด
ค่ะ
เหมือนกรณีผมเนี่ยอนุกรรมการทุกชุดมาก็บอกไม่มีความผิดหมดนะ
ค่ะ
แต่ว่าพอส่งเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นปัญหา
ค่ะ
แต่กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันกรณีนี้ก็พักก่อนได้
ค่ะ
คือไม่จำเป็นว่าพิจารณาเรื่องการุณไม่ได้
อืม
และจะพิจารณาเรื่องอื่นต่อไม่ได้
อืม
คือพักเรื่องของการุณแล้วเรื่องอื่นก็มาแทนต่อได้
ค่ะชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณจตุพรกันต่อค่ะ สู่ช่วงที่2ของรายการชูธงแล้วนะคะมาพูดคุยกับคุณจตุพรกันต่อค่ะต่อข้อถามที่อยากจะทราบจากคุณจตุพรเหมือนกันว่าในเมื่อองค์กรที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีความเป็นกลางแต่ไม่เป็นกลางแบบนี้จากมุมมองของเราเอง นอกจากในด้านกฎหมายที่จะเอาผิดได้หรือเปล่าแล้วที่มีข้อสงสัยกันอยู่ว่าถ้าคุณตัดสินไม่เป็นธรรมเราเอาผิดกับคุณได้ไหมทางกฎหมายถ้าไม่ได้กดดันทางสังคมได้หรือเปล่า
คือผมว่า บทเรียนเรามีมากมาย
ค่ะ
นะครับในกรณีกกต.แต่กกต.ชุดนี้เนี่ยมีภูมิต้านทาน
ค่ะ
ของคณะรัฐประหาร คือกกต.หลายคนนะครับในชุดนี้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นคนที่ดีมีความเป็นมนุษย์สูง
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากกต.บางคนเราต้องว่ากันความเป็นจริงว่าการวินิจฉัยนะครับหรือการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นประธานโดยเฉพาะคนที่เป็นประธานกกต.เนี่ย สวมหมวกนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยอัตโนมัติ
อืม
และความที่ตัวเองเคยเป็นอดีตผู้พิพากษามาเนี่ย
ค่ะ
กรณียุบพรรคประชาธิปัตย์นี่ชัดเจนที่สุดว่า
ค่ะ
ตัวเองจะเก็บเรื่องนี้ไว้เกิน15วันไม่ได้จะต้องส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญทันทีที่ DSI ส่งมา
ค่ะ
และก็ปรากฏว่าดึงเรื่องไว้หลายเดือน
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งไปส่งในวันที่คดีขาดอายุความ
ค่ะ
แล้วก็ไปเหมือนกับการไปชี้ช่องในศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับซึ่งคนก็สงสัยความไม่ปกติอยู่แล้ว นะครับก็คือหมายความว่าเป็นการตีไพ่ให้แก่กัน
ค่ะ
นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็รับเลย รับเสร็จก็บอกคดีนี้พิจารณาต่อไปไม่ได้
อืม
แต่พาพวกเราไปนำสืบจนกระทั่งเห็นว่าถ้าจะต้องตัดสินเนี่ยมีความผิดต้องยุบพรรคแล้ว แต่ปรากฏก็ใช้วิธีว่าไม่ต้องมีการตัดสิน
ค่ะ
เพราะคดีขาดอายุความ
อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เรื่องนี้เนี่ย นะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อที่มามันไม่ถูกต้องการพิจารณาเรื่องตัวบุคคลนะครับบางคนก็ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับบางคนก็ไม่ดีมันก็เรื่องปัจเจกจริงๆ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า ถ้ากระบวนการพิจารณา การคัดเลือกยึดโยงประชาชน อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับประชาชนสามารถตรวจสอบตัดสินอะไรได้ ไม่ใช่ลอยลงมาแบบนี้
ค่ะ
นะครับความจริงนะครับคุณอภิชาติสุขาคานนท์ไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
อืม
นะครับแต่ว่าก็ความจริงก็รับเงินเดือนไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะพรบเงินเดือนเนี่ยจะต้องนับวันพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่ประเทศไทยของเราก็เดินอะไรที่ผิดในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ผมไม่ได้อคติอะไรกับอภิชาติสุขาคานนท์เป็นการส่วนตัว
ค่ะ
แต่เห็นว่าการที่คุณอภิชาติทำในลักษณะอย่างนี้หลายครั้ง มันชี้ให้เห็นว่าอภิชาติเลือกข้าง
อืม
นะครับมีความเป็นอคติ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คือการุณโหสกุลเนี่ยอายุน้อยกว่านะครับความเป็นเด็กเป็นนักการเมืองก็จริง
ค่ะ
นะครับจะคิดอย่างไรก็ตาม จะเต็มไปด้วยความเมตตาธรรม
อืม
คือจะประหารชีวิตคนทางการเมืองเนี่ย นะครับต้องใช้ความอดกลั้นเห็นว่ามันสุดวิสัยจริงๆไม่มีทางเลือก
ค่ะ
นะครับใช้กระบวนการทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าความจริงอภิชาติก็มีทางเลือก นะครับหลักคิดว่าตัวเองใช้สองเสียงจากคนคนเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งความจริงตัวเองก็หลีกเลี่ยงได้
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งว่าสั่งพักเรื่องนี้รอไว้ก่อนเมื่อเกิดเหตุการณ์เนี้ย นะครับก็รอว่าคุณสมชัยเขาจะมาแต่สมชัยชี้ตูไม่ว่าผลซ้ายผลขวาเนี่ย
ค่ะ
ใครก็รับกันได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่กรณีอย่างนี้เนี่ยมันชี้ได้ชัดโดยพฤติกรรมที่ผ่านมา
อืม
พอเราเรียงความเป็นมาในอดีตมันจึงมาอธิบายในปัจจุบันได้
ค่ะ
ผมจึงบอกว่าการุณโหสกุลก็เหมือนกับการถูกล็อกเป้า
อืม
แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในขั้นตอนกกต.ก็ถือว่าจบไปแล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนว่าจะมีช่องว่างช่องทางอย่างไรนะครับที่จะมีการดำเนินการอย่างไรเพราะความจริงคนเหล่านี้ก็ได้ใจมามากมายนะ
ค่ะ
ในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ซึ่งความจริงแล้วควรจะดำเนินคดีตั้งแต่เรื่องกรณีดึงเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เอาไว้
ค่ะ
นะครับผมเองก็คงกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าให้สถานการณ์เดินกันไปแบบนี้เนี่ย นะครับซึ่งความจริงก็เหลือเวลาปีนึงเนี่ย
ค่ะ
คือชุดนี้ไม่ได้ดูแลการเลือกตั้งใหญ่ แต่มันชี้ได้ชัดว่า
อืม ค่ะ
ขณะนี้มันปรากฏการณ์มันประหลาด
ค่ะ
มันเหมือนว่าคนเนี่ยนะครับคือกรณีการุณถ้าเจอเรื่องอื่น
ค่ะ
สมมุติว่าพบเหมือนกับกรณีเขต28ที่พรรคประชาธิปัตย์เจอไอ้นั่นก็ยังพอว่านะแต่ไม่ใช่เจอกับถ้อยคำแบบนี้
ค่ะ
ถ้อยคำที่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใครมีตัวตนอย่างไรเลย นะครับเพราะฉะนั้น